จ้าแต่ว่าค้ำแอว
เอ่อฟังเบิงฟังเบิงถ้าลดลงมาอีกหน่อยนึงบ่ค้ำเอวกะ
บ่ค้ำก็เป็นอันนี้ละ
เลขหนึ่ง
ยืนเลย
อ่ายืนที่รีเลย
อืม
มาข้ามเป็นเลขหนึ่งบ่พวก
ค้ำอยู่ปู
ค้ำเนาะ
ค้ำ
ถ้าค้ำมันเข่าเรียกผมนี่เนาะ
นั่นแล้ว
มันเข่า
จุดอยู่เดี๋ยวนี้
นะ
จะเรียกผมได้จังไดที่ยาก
บ่เลขขึ้นไว้เลขขึ้นไว้บ่ซื้อหลายซื้อสองตัว
ศูนย์แปดสี่บ่
อืม
นั่นเห็นว่าออกปากแล้วว่าที่นี่
อืม เอาเบิ่งก่อนนะพี่น้องว่ามันจะเป็นศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์แปด อะไรไหมตัวสุดท้าย ตัดลงไป ตัดลงไป
ข้ามแอว
ท้ายคลิปก้อนนี่ก็ได้ เอาตัดลงมาแล้ว ศูนย์แปดสี่พี่น้อง
นานเห็นว่าข้ามแอวอีหลี
ศูนย์แปดสี่ลาวเด้อค่ะพี่น้อง
ศูนย์แปดสี่แปดสี่เนี่ยมัก
อะไรครับปู
ไปไสนี่ปูไปไสนี่
ศูนย์แปดสี่
ไปไสนี่ปูไปไสนี่
ฝากคำข้ามโค้ง
เอาไหมนะ
ลอยของกีบสาวเวียงจันทน์พุ่นแล้ว
เนี่ย
เอาศูนย์แปดสี่เด้อพี่น้องเด้อเอาศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ไปลาวไปลาว
เอา
สี่นะครับ
เออศูนย์แปดสี่เด็กตำเล่าวมื้อนี้
ตำลาวตำลาว
ค่อยเขา ค่อยเขามาเบิ่งผู้ละคน